ครับ ไฟแดงตรงนี้ก็ค่อนข้างจะติดนานนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันเป็นสี่แยกไฟแดงตรงไปก็จะ เป็นข้ามทางรถไฟถ้าเลี้ยวขวาไปพุทธมณฑลเลี้ยวซ้ายก็ไปทางนครชัยศรี ดังนั้นปริมาณรถก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับตรงนี้ ยิ่งตอนเช้าตอนเย็น เลิกงานเนี่ย รู้เลยว่าปริมาณรถเยอะครับ เมื่อก่อนนี้ตึกแถวนี้ ยังค่อยขึ้นพอขึ้นนี่ขึ้นมาเยอะ ข้ามทางรถไฟ รถไฟนี่ก็จะไปสิ้นสุดที่ตรง ศิริราชนะครับ อันนี้ก็ไปลงใต้เลยตรงนี้ก็จะลงใต้ นะครับ รถไฟเส้นนี้ ตรงซ้ายมือก็จะมีเซเว่นมาขึ้นแล้วจะเป็นหน้าโรงพยาบาล นะโรงพยาบาลศาลายา นะฮะโรงพยาบาลศาลายา มีเซเว่นมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นคลอง คลองมหาสวัสดิ์นะก็ที่มาก็จะเป็นคลองขุด นะฮะไปทางโน้นออก โน่นละครับ เจ้าพระยา อันนี้ก็จะไปชนตรงแม่น้ำท่าจีนอันนี้คลองมหาสวัสดิ์ เป็นคลองขุดนะนะครับเขาเรียกว่าคลองขุดมหาสวัสดิ์ ในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่รสามรสี่ เห็นบอกว่าเป็นคลองขุด ประวัติที่มีมาผู้รายงานเองก็ไม่ค่อยรู้ประวัติเท่าไหร่ต้องไป ศึกษาไปอ่านดูนะฮะเขาก็จะมีเป็นศาลาที่พัก อย่างศาลาดินอะไรที่มาคำว่าศาลาดินทำไมว่าเป็นที่มาของศาลาดินศาลายาเออทำไมต้องเป็นที่ว่าศาลายาที่เป็นที่พัก ของ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นวิ่งเลียบ เลียบคลองก็ขับรถก็ระวังนิดนึงอ่ะนะขับรถก็ระวังนิดนึงอย่าอย่ารีบอย่าร้อนอย่าใจร้อน ใจเย็นๆนะนะครับ ซอยนี้ก็เรียกว่าซอยสวนกล้วยไม้ เป็นซอยสวนกล้วยไม้ซอยเนี่ย อันนี้ซอยสวนกล้วยไม้ ปริมาณรถก็จะใช้กันเยอะ เพราะถนนแคบก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังอย่าใจร้อน เพราะว่าถนนเขาแคบ และอีกอย่างคือ ไฟส่องสว่างก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่กลางคืนก็น่ากลัว แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะยังบ่ายๆตอนกลางวันน่ะขับสบายๆ ซอยสวนกล้วยไม้ รถใช้กันเยอะนะครับ ถนนเส้นเนี้ย ก็อยู่ในเขตรับผิดชอบ ของ ท้องที่สน.พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นสนามกอล์ฟรอยัลเจมส์ ครับ ก็ยังเป็นสนามกอล์ฟอยู่ ซ้ายมือก็จะเป็นทุ่งนา แต่ว่า เขามีการ แบ่งขายแบ่งที่ขายกันนะ คนก็จะมาจับจอง ห้าสิบ ตารางวา สามสิบ ตารางวา อันนี้สิบล้อ สิบล้อก็วิ่งให้ นะ ถนนให้ถนนมันทรุดง่ายนะ ถ้าสิบล้อวิ่งอะนะ บ้านหลังนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์ ติดโซลาร์เซลล์ อันนี้เขาขายหมดแล้วแหละ ก็แบ่งเป็นล็อกๆ ห้าสิบ ตารางวา สี่สิบห้า ตารางวา แต่ว่าข้อเสียคือ ซอยก็ค่อนข้างจะแคบนิดนึง ขับรถก็ต้องระวัง แบ่งเป็นล็อกๆ คนที่เขามาจับจองเขาก็ มาปลูกบ้านขึ้นเยอะแล้ว เมื่อ หลังปีน้ำท่วมมา โอ้ เละ ตอนนี้คนก็มาซื้อกันเยอะแล้วครับ สมัยก่อนผู้รายงานเองก็ใช้เส้นทางนี้บ่อยเพราะไปทำงาน ช่วงที่ทำงานอยู่ที่ ซี พี ก็ใช้เส้นทางนี้บ่อย นี่ก็จะมาทะลุถนนดาวทอง ถ้าเลี้ยวขวาก็ ออกปากทาง ไป ทางรอยัลเจมไปบางเลน เลี้ยวซ้ายก็ไปทางนครชัยศรี ก็ต้องระวังนิดนึง จะมีป้ายบอกอยู่ครับ อู่สารยา เออ มีอู่สารยาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้มีอู่สารยาอยู่ตรงนี้ ไก่ย่างเขาสวนกวาง อันนี้เป็นมีไก่ย่างเขาสวนกวางอยู่ตรงนี้ สองฝั่งนี่ก็ยังเป็นที่ไร่นาของพี่น้องชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนี้นะ เป็นไร่นาไร่สวนไร่นาก็อยู่แถวนี้ เมื่อปีห้าสี่น้ำท่วมแถวนี้เละ ถนนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่ได้พัฒนา ยังไม่มีการปรับปรุงหรือว่ายกอะไรขึ้นเลย ก็ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่ ถนนแบบเดิมๆ ยังเป็นแบบถนนเดิมๆ ไม่มีการยกผิวถนนขึ้นอะไรเงี้ย ไม่มีการยกผิวถนนขึ้น ตรงขวามือบ้านนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังไม่มีพัฒนาอะไรขึ้นเลย ตรงนี้เป็นตลาดนัดดาวทอง เมื่อก่อนนี่ยังไม่มีเซเว่น ตรงปากทางนี่มีเซเว่นขึ้นแล้ว มีเซเว่นขึ้นแล้ว ตลาดนัดดาวทอง มีเซเว่นขึ้นแล้ว เมื่อก่อนไม่มีเซเว่น ตอนนี้มีเซเว่นขึ้นแล้วขับรถย้อนแสงนี่ อีกไม่ถึงสิบปี เชื่อว่าสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ย น่าจะเป็นหมู่บ้านขึ้นหมดแล้ว อันนี้ตอนนี้ก็มีขึ้นมาเยอะแล้วนะฮะ มีหลายหมู่บ้านแล้ว บ้านอาภากร บ้านกิตติชัย ก็มีหลายโครงการกิตติชัยเขาเขาขึ้นมาหมู่บ้าน ผู้ในงานก็มาซื้อไก่ย่างเจ้านี้เขาเขาอร่อยอยู่นะ ไก่ย่างเจ้านี้หมดแล้วบ้านขึ้นเยอะ อันนี้มี เจ ซี Mart มี Big C Mart ขึ้น เจ ซี Mart Big C Mart ขึ้น ก็มีเซเว่น มี เงินแล้วก็เป็นหมู่บ้านกิติชัยวิลล่า มีสถานตรวจสภาพรถ กิติชัย ขึ้นกันเยอะอยู่หมู่บ้านขึ้นกันเยอะ เอออากาศร้อนๆนะแวะซื้อแตงโมตรง แยกอนามัย ตรงนี้เป็นตลาด เข้าไปตรงตลาด ตัวข้าวตัง